สวัสดีค่ะ มาเจอกันวันนี้ เรามาทำ พาย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน ดูส่วนผสมกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ และนี่คือส่วนผสมตัว crust ตรงพายนะคะ ตัวพายจะมีตัวนี้ก็คือ cookie crumb น้ำตาลทรายแดง แล้วก็เนยนะคะ อันนี้เป็นวานิลา เดี๋ยวเราก็จะเอามาผสมกันนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นตัว filling ตัวไส้ ที่เอาใส่พายนะคะ ก็จะมีไข่ หนึ่งฟอง แล้วก็ไข่แดงอีกหนึ่งฟองนะคะ ก็น้ำตาลทราย กะทิ อันนี้ heavy cream อันนี้ whole milk คือนมสด อันนี้น้ำตาลป่น อันนี้มะพร้าวขูดนะคะ เนยค่ะ วานิลาแล้วก็ เกลือ ใช้เกลือฮิมาลายัน จริงๆแล้วเขาใช้เกลือธรรมดา sea salt ธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วทีนี้เราไม่มี กลิ่น coconut หรือกลิ่นมะพร้าว ก็เลยใช้วานิลาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีทำกันนะคะ มาเริ่มทำ crust กันนะคะ ก็ใส่เนย เนยละลายอุ่นๆหน่อยนะคะ ใส่ลงไป เอา เนยละลายอุ่นๆ ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็กลิ่น วานิลาใส่ลงไปเลย แล้วเราก็เอามาผสมกัน ผสมให้เข้ากันนะคะ อันนี้ crust นะคะ เดี๋ยวเราทำ crust กัน น้ำตาล ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ มาเทใส่ ถาดเลยนะคะ เทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ เป็นถาด 9 นิ้วนะคะ เนยใส่ไปให้หมดเสียดายของ ก็ กดๆนะคะ กดๆให้ ตัวคลาสตัวพาย แป้งพาย ให้มัน ติดแน่นๆกับพิมพ์ของเรานะคะ มันจะได้ firm ๆจะได้ไม่แตก กดให้มันแน่นๆเลย เดี๋ยวเราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ กดให้มันแน่นๆ เสร็จแล้วเราเอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อน เข้าช่องฟรีซไว้ก่อนนะคะ ให้มัน firm ให้มันแข็ง เสร็จแล้วเราก็จะไปทำ ตัว ไอ้ stuff มันตัวไอ้ไส้มันนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ น้ำตาลกับแป้งข้าวโพดใส่กันลงไป แล้วก็ใส่เกลือ ใส่นมค่ะ นมสด แล้วก็ เฮฟวี่ครีมค่ะ ไข่ด้วย คนให้เข้ากัน วานิลา coconut flake คนให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็เอาตั้งไฟเลยค่ะ เอาขึ้นตั้งไฟ คนเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแป้งติดก้นหม้อ เพราะฉะนั้นเราต้องคนเพื่อที่จะไม่ให้แป้งติดก้นหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันเดือด ก็พอมันเดือดเราก็ยังคนให้มันเดือดอยู่สักประมาณ 15 นาที จนกว่าครีมมันจะข้นนะคะ แล้วก็คนไปอย่างนี้เรื่อยๆ แล้วเราก็มาเท filling ใส่นะคะ
7:30 p.m.
มา
Right.
เรามาเทไส้ใส่กัน ใส่ลงไป
Yes. Well, actually, it didn't wake me. It did wake Nukan. It did not wake me. It woke up Nukan. <laughs> Anyway, it's nice of you to call. Always. Oh, yeah. Good.
Yeah. What about Mandeep? Did he come back? Good.
ใส่คัสตาร์ดแล้วนะคะ
No.
ใส่ลงไป สวยแล้ว กำลังพอดีเลย
Well, he
แล้ว เรามาทำครีมราดหน้าพายกันนะคะ ก็จะมีอันนี้ก็จะเป็น heavy cream heavy cream ใส่ลงไป แล้วก็ confectioner sugar น้ำตาลทรายป่นนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็วานิลาค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็เปิดเลยค่ะ เปิดเครื่องเป็น high speed high speed เลยนะคะ ตัวครีมเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ข้นๆ ก็ ไม่ต้องให้แข็งมาก แต่อันนี้น่าจะเฟิร์มกว่านิดหน่อย น่าจะอ่อนกว่านี้สักนิดก็จะดี แล้วเราก็ไปใส่หน้ากันค่ะ มาใส่ไส้เติมหน้ากัน เอาหน้าครีมที่เราตีไว้ขึ้นฟูแล้วนะคะ มาเทลง ไปเราจะมา ใส่หน้าครีม แล้วก็ เกลี่ยให้เรียบนะคะ ให้เสมอกัน เสมอกันทั่วๆ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เราจะ พยายามให้มันเรียบ แต่ก็ สงสัยจะไม่เรียบมาก ได้แค่นี้ ก็ไม่เป็นไร โอเคนะคะ ได้เท่าที่เราทำได้ เดี๋ยวเราก็จะเอามะพร้าวคั่ว มะพร้าวขูดคั่วมาโรยหน้า แต่งหน้าอีกทีหนึ่ง มะพร้าวที่เราคั่วไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เกลี่ยให้มันเสมอกันหน่อย ได้แล้วเราก็เอามะพร้าวคั่วมา ที่เราคั่วไว้แล้ว นะคะ เอามา โรยลงไป โรย โรยเยอะๆเลยนะคะ หอมๆชอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ พอประมาณเพื่อความสวยงาม แต่เราชอบเราก็จะใส่เยอะหน่อย หอมดีอร่อยมันๆ มาแล้วค่ะ พายมะพร้าว มาดูกันว่าอร่อยไหม พายเราตัดออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ข้างล่าง คลัสก็จะบางๆหน่อย ออกมาตัดออกมาเป็นชิ้นก็เป็นประมาณนี้